สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้บุ๋มกำลังถ่ายรูปคู่กับภูเขาไฟฟูจิหรือเรียกกันว่าฟูจิซังในภาษาญี่ปุ่นนะคะ ตอนนี้บุ๋มอยู่ในสวนโอชิปาร์คนะคะ แล้วก็มุมนี้เป็นมุมที่คนก็จะชอบมาถ่ายกันนะคะ ก็คือว่าจะเป็นมุมของภูเขาไฟฟูจิเลย วันนี้โชคดีนะคะ ก็คือฟ้าเปิดนิดนึงก็คือว่าตัวเมฆก็จะไม่บังมากเท่าไหร่ ก็สวยมากเลยนะคะ คือถ้าปกติแล้วเนี่ยถ้าใครที่ชอบมาญี่ปุ่นประจำโดยเฉพาะชอบมาชมภูเขาไฟฟูจิจะทราบนะคะว่าไม่ได้เห็นทุกครั้งที่มา เพราะว่าจะมีเมฆหมอกมาบังมั่งอะไรมั่งอากาศปิดบ้างแล้วแต่ดวงจริงๆนะคะ แต่วันนี้ผมโชคดีมากเลย มาถึงปุ๊บ ก็คือได้เห็นเลยนะคะ ครั้งแรกตอนที่ผมมาญี่ปุ่นผมมาแถบโตเกียวบุ๋มก็ไม่เห็นนะ เห็นวันกลับซึ่งก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว แต่วันนี้บุ๋มเห็นเต็มๆเลย ก็เลยแบบว่าโอ้ยโชคดีมากๆเลย ที่ได้เห็นภูเขาไฟฟูจิ ซึ่งตอนนี้ไม่ต้องแปลกใจนะคะ จะมีคนเดินผ่านไปมา เพราะว่า คือทุกคนตื่นเต้นหมดตอนที่ฟูจิซังโผล่โฉมออกมาโผล่หน้าออกมานะ คือคนจะแบบรีบถ่ายเลย เพราะว่ากลัวว่าเขาจะขี้อายไงเขาจะกลับหลบเข้าไปในก้อนเมฆอีก นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้รอลุ้นกันอีกทีนึงนะคะว่าตอนที่ขึ้นมาชมด้านบนเนี่ย ตอนช่วงที่ระหว่างรอขึ้นไปด้านบนเนี่ย เราจะมีโอกาสได้ถ่ายอีกไหมนะคะ เดี๋ยวรอลุ้นกันค่ะ นี่คืออุโมงค์เมเปิลนะคะ อยู่บริเวณภูเขาฟูจิ โอไฮโอโกไซมาสตอนนี้บุ๋มอยู่ที่บริเวณด้านหน้าภูเขาไฟฟูจิแล้วนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นทะเลสาบที่อยู่บริเวณด้านหน้าเป็นสวนสาธารณะค่ะ สิ่งที่เราอยากจะนำเสนอคือน้องเป็ดนะคะ มาแต่เช้าเลย ขยันมากนะคะ เหมือนรู้เวลาทำงานแล้ว ว่าตอนนี้แบบต้องมาแล้วมาปฏิบัติหน้าที่นะคะ ส่วนอากาศตอนเช้าวันนี้นะคะก็ ค่อนข้างหนาวนิดหน่อยนะคะ แต่ว่า อืมสำหรับบุ๋มบุ๋มว่ามันก็ไม่เท่าไหร่นะ เพราะว่ามันก็แค่สิบกว่าองศาเอง แต่สิ่งที่อยากให้เพื่อนๆเห็นนะคะ วิวตรงนี้สวยมาก เพราะว่าตรงข้างหน้านี่คือเป็นภูเขาไฟฟูจิ เพียงแต่ว่าวันนี้ก็จะขี้อายนิดนึงให้เห็นแค่ฐาน ยอดยังไม่ให้เห็นนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เป็นธรรมชาติที่สวยงามในตอนเช้าที่จริงๆนำเสนอตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละ แต่ว่าน้องเป็ดเขาเลิกงานแล้วไงเขากลับบ้านแล้วกลับนอน แต่ตอนนี้คือเขากำลังปฏิบัติหน้าที่ออกหากินกันตามธรรมชาตินะคะ น่ารักมากเลยค่ะบรรยากาศน้องเป็ด แล้วก็จะเห็นกิจกรรมของคนที่นี่นะคะ เขาก็จะมีหาปลาเหมือนกัน แล้วก็จะมีพายเรือด้วย แล้วก็มีแบบน่าจะเป็นพายเรือออกกำลังกายออกแนวกีฬาสปอร์ตนะคะ แล้วก็มีตกปลาหาปลากันด้วยนะคะ แข่งกับน้องเป็ดเลยค่ะ คือบุ๋มชอบนะบรรยากาศตอนเช้าๆแบบนี้แบบมันได้เห็นกิจวัตรได้เห็นการใช้ชีวิตอะเออมันไม่ใช่เป็นการ setting ไง อันนี้มันคือการใช้ชีวิตจริงๆ แล้วเห็นรอบๆไหมคะ รอบๆภูเขาไฟฟูจิเนี่ย มันจะมีป่าเยอะมากเลยนะคะ แล้วตอนนี้ก็คือเป็นเปลี่ยนสีด้วยผลัดใบอยู่ แม้แต่ตรงบริเวณที่เลยภูเขาไฟฟูจิมาเป็นเกาะแก่งต่างๆเนี่ย ก็จะมีป่าที่แบบยังอุดมสมบูรณ์อะเรียกว่ามันมากกว่าคำว่าสวนแล้วนะ อันนี้ไม่ใช่สวนสาธารณะแล้วนะ มันเรียกว่าเป็นเขตอุทยานแห่งชาติเลยก็ว่าได้นะคะ ก็คือแบบมีการเรียกว่า ฤดูกาลเนาะใบไม้เปลี่ยนสีมันก็มีสีสันที่สวยงามแต่แม้ว่า คือตรงนี้อาจจะไม่ได้สีสดเหมือนแถบทางชิราคาวาโกะ หรือว่าตรงฮาคุบะ แต่ก็ยังถือว่าเป็นสีสันที่สวยงามอยู่ดีนะคะ นี่ค่ะเห็นเลยไหมคะน้องเป็ดดำผุดดำว่ายเขาแข่งกันหาปลานะคะ ส่วนทางโน้นก็คือกิจกรรมพายเรือคายักเหมือนกับ พายเร็วเลยแหละ พายแบบติด speed ตอนแรกบุ๋มมองไกลๆนึกว่าน้องเป็ดติดเทอร์โบอ๋อไม่ใช่เขาพายเรือ เนี่ยค่ะ นี่คือแรงคนพายนะคะ แต่พายเร็วมากเลย แล้วก็แต่ว่าก็ยังมีเรือเร็วอยู่นะไกลๆไม่เยอะเท่าไหร่ คือบุ๋มไม่ไม่ค่อยเห็นบรรยากาศแบบนี้เนาะในประเทศไทย ที่จะมาพายเรือกันตอนเช้า แล้วก็มีสวนกับเรือตกปลาแล้วก็มีน้องเป็ดอย่างเงี้ยไม่ค่อยเห็นไง ก็เลยเออตื่นเต้น ก็เดี๋ยวไว้เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้ไปเนี่ย เดี๋ยวเห็นเห็นในโปรแกรมทัวร์บอกว่า <coughs> จะขึ้น <coughs> ยอดภูเขาไฟฟูจิชั้น ห้า เดี๋ยวเราจะเก็บภาพให้ดูอีกทีนะคะว่าบรรยากาศตรงชั้น ห้า กับตรงนี้นะคะ อะไรที่แบบดูแบบ Amazing น่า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 ชมกว่ากันนะคะ แต่บุ๋มว่ามันก็ต่างกันนี่มันก็ไม่ค่อยต่างกันหรอก น่าจะพอกันแหละ อาจจะมีเรื่องของกิจกรรมที่ที่แปลกกันออกไปแค่นั้น โอเคค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวขอชมบรรยากาศธรรมชาติต่อก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันที่ภูเขาไฟฟูจิชั้น ห้า ค่ะ